สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ซองจะไปเอาใบรับรองแพทย์นะคะ ที่จะใช้ในการเกณฑ์ทหารในปีหน้านะคะ ก็ตอนนี้เวลา 4:30แล้วซองก็พยายามเร็วที่สุดแล้วทุกคนก็พยายามจะแบบไปให้ถึงแบบเร็วที่สุดเพื่อที่จะได้แบบไปเอาบัตรคิวเร็วๆเลยจะได้แบบเสร็จไวๆนะคะ ทุกคนคือตอนนี้ซองทำบัตรผู้ป่วยใหม่แล้วนะคะแล้วคือตอนนี้กำลังจะไปตึกจิตเวชซึ่งซองมีอะไรจะเมาด้วยทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวซองมาเมาให้ฟัง คือตอนนี้ทุกคนซองเดินวนโรงพยาบาลแล้วค่ะ เพราะว่าหาตึกไม่เจอนะคะ ก็พยายามถามคนแถวนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้กันนะทุกคน ตอนนี้ซองก็มากินข้าวอยู่โรงอาหารนะทุกคน ก็คือหมอเขาจะเริ่มตรวจประมาณ8 โมงค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้ซองก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมากินข้าวรอนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปหาที่นั่งเมาท์มอยกับทุกคนดีกว่าเนาะจะได้ไม่เหงา ทุกคนคือตอนนี้ซองก็พบแพทย์ไปแล้วหนึ่งท่านนะคะ ก็ทีนี้ซองก็มาชำระเงินนะคะ50 บาทนี่ที่ตึกแรกเลยที่ซองทำบัตรผู้ป่วยใหม่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาให้ซองกลับไปที่ตึกจิตแพทย์อีกรอบนึงค่ะทุกคนซองก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ทำอะไรต่อหรือเปล่านะ ทุกคนแย่แล้วซองขึ้น BTS ผิดฝั่งค่ะ คือจะไปลงหมอชิดแต่ว่าตอนนี้มาอยู่พญาไทแล้วทุกคน คือความสลวนอีกแล้วว่าสลวนหนึ่งทำไงอะแม่ ทุกคนตอนนี้ซองก็มาจตุจักรแล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้คือความโก๊ะความซื่อบื้อของตัวเองก็คือลงผิดสถานีค่ะทุกคนแล้วซองเฮ้ยทุกคน รองเท้าขาดนี่มันวันอะไรของดิฉันเฮ้ยทุกคนเอาไงหรอมึงมันขาดแล้วอะ สภาพวันนี้ก็คือทุลักทุเลตั้งแต่เช้าอ่ะทุกคนคืออยากจะบอกว่าเมื่อเช้าใช่ป้าส่งมาถึงเนี่ยส่งมาคนเดียวใช่ไหมแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาเพื่อนๆก็ไม่ว่างกันนะคะพอมาคนเดียวปุ๊บด้วยความสลวนไงแล้วมันมืดมากส่งมาถึงโรงพยาบาลพระมงกุฎตั้งแต่ประมาณ 5:30ได้นะคะทุกคนก็เดินหาตึกทั่วเลยทุกคนพอเดินหาก็หาไม่เจอเพราะว่าเราก็จำไม่ได้ว่าต้องไปตึกไหนใช่ไหมแล้วก็เลยโบโบเบเบ้เข้าไปในตึกดีนะก็มีคนในนั้นเขาก็ช่วยบอกเนาะว่าแบบลงบัตรคิวอะไรไว้ตรงไหนยังไงนะคะก็สำเร็จไปนะตรงนั้นแล้วทีนี้ก็เลยไปตึกจิตเวชนะคะก็ไปหาหมอท่านแรกเลยนะคะก็เข้าไปแบบว่าปรึกษาเขาก็ซักถามอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็เสร็จแล้วนะคะพอพบจิตเวชเอ้ยไม่ใช่จิตแพทย์คนแรกเสร็จเขาก็ให้เราไปชำระเงินนะคะทุกคน50 บาทนะคะที่ซองถ่ายให้ดูเนาะเป็นใบสีชมพูเนี่ยให้ไปชำระนะคะเสร็จแล้วก็เอาใบเสร็จเนี่ยมากลับมาตึกจิตเวชอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าจ่ายตังค์ต้องไปจ่ายที่ตึกแรกที่เราไปทำบัตรผู้ป่วยใหม่อะเนาะพอมาตึกจิตเวชอะค่ะทุกคนก็จะมีแพทย์คนที่2เนี่ยเขาก็จะซักประวัติเนาะก็ยาวอยู่นะคะทุกคนเสร็จแล้วอะทุกคนพอเราแบบเขาเรียกว่าอะไรซักถามเสร็จนะคะจากจิตแพทย์นะคะคนที่2เสร็จเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เรารอแป๊บนึงนะคะแล้วก็จะมีพี่พยาบาลให้ใบนี้มานะคะก็จะเป็นใบนัดนะคะสำหรับมาเอาใบรับรองแพทย์นะคะทุกคนก็คือเรามาเนี่ยคือเราไม่ได้ใบรับรองแพทย์เลยนะคะแต่เราจะได้ใบรอรับรองแพทย์นะคะนี่ คือเขาบอกว่ารอประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งเดี๋ยวเขาจะโทรมาหาเรานะคะทุกคนก็เราต้องรอต่อไปทุกคนแล้วก็เรื่องคำถามหรือว่าเรื่องเอกสารใดๆเนี่ยก็คือเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงนะคะสด9สด35ตัวจริงทะเบียนบ้านตัวจริงนะคะแล้วก็สำเนาอย่างละ 2-3 ใบอยากให้ทุกคนเตรียมไปเลย5ใบจบนะคะแล้วก็รูปถ่ายขนาด1นิ้วนะคะ2รูปนะคะก็ถ่ายเผื่อมาเลยนะคะเยอะๆเนาะจะได้ไม่ต้องแบบมาชุลมุนบกวุ่นนะคะแล้วก็อยากจะบอกเลยวันนี้กว่าจะผ่านมาได้แต่ละวันนะก็คือรองเท้าขาดอีกอะ BTS ก็ผิดสถานีอ่ะทุกคน คือซองกะจะถ่าย vlog อีก vlog หนึ่งทุกคนก็คือตอนที่มาเอาใบรับรองแพทย์เกณฑ์ทหารนะคะ ว่ามาเอายังไงอะไรยังไงนะคะ แล้วก็อาจจะบอกรายละเอียดต่างๆ เรื่องคำถามที่จิตแพทย์ถามเราด้วยนะคะ ทุกคนใครอยากให้มี EP ต่อไปก็ลองกดไลค์กดแชร์มานะคะ หรือว่ากดหัวใจก็ได้ใต้คลิป YouTube นี้เนาะสำหรับวันนี้ซองไปแล้วนะทุกคนทุลักทุเลมากมาคนเดียวต้องถือกล้องถือเอกสารรองเท้าขาดอีกบ๊ายบาย หมั่ว